สวัสดีอีกครั้งนะครับพี่น้องครับก็ต่อเนื่องจากคลิปคราวที่แล้วนะครับที่ได้ท้าทายในเรื่องของการเข้ามามีส่วนในการรับใช้พระเจ้าด้วยกัน ทีนี้ก็คลิปนี้ก็จะพูดถึงในการเรียนพระคัมภีร์นะครับว่าคริสตจักรของเราก็มีการสอนมีการเรียนการสอนพระคัมภีร์อย่างเป็นระบบโดยเราใช้หลักสูตร BTCP BTCL ที่มีการเสริมสร้างผู้นำในคริสตจักรที่เขาได้มีส่วนร่วมในการรับใช้พระเจ้าที่เขาอยากจะพัฒนาตนเองขึ้นมาปฏิบัติรับใช้พระเจ้าผ่านการเรียนผ่านการศึกษาพระวจนะคำของพระเจ้าอย่างเป็นระบบหลักสูตรนี้นะครับเราก็มีการสอนตั้งแต่การตีความพระคัมภีร์เราจะศึกษาพระคัมภีร์อย่างถูกต้องได้อย่างไรจนไปถึงการสามารถทำพันธกิจนะครับในการบุกเบิกคริสตจักรในการสร้างสาวกต่างๆพี่น้องครับหลักสูตรนี้เป็นหลักสูตรที่ครบครันนะครับที่จะสามารถเสริมสร้างผู้นำเสริมสร้างผู้รับใช้ของพระเจ้าเสริมสร้างสมาชิกให้สามารถเติบโตขึ้นมาพัฒนาตนเองเป็นผู้นำในคริสตจักรได้พี่น้องครับเราคริสตจักรของเรานะครับปรารถนาอย่างยิ่งที่อยากจะเห็นพี่น้องได้เข้ามามีส่วนในการเรียนพระวจนะคำของพระเจ้า พี่น้องครับหลักสูตรนี้ใช้เวลาประมาณ 2-3 ปีด้วยกันนะครับในสัปดาห์ละ 1 วันพี่น้องใครบ้างที่ควรเรียนพระคำของพระเจ้านะครับผู้นำในคริสตจักรเลยกลุ่มแรกเลยที่ควรจะเรียนพระวจนะคำของพระเจ้าพี่น้องครับคริสตจักรไม่สามารถไปไกลเกินกว่านะครับที่ผู้นำของเราจะเติบโตขึ้นหรือผู้นำของเรา ความสามารถของผู้นำของเรา โดยเฉพาะในด้านการสอนในด้านความเข้าใจพระวจนะคำของพระเจ้าพี่น้องครับถ้าอยากเห็นคริสตจักรถ้าอยากเห็นพี่น้องถ้าอยากเห็นสมาชิกของพระเจ้าได้รับการสอนได้รับการเลี้ยงดูนะครับได้รับการป้อนอาหารฝ่ายวิญญาณอย่างถูกต้องพี่น้องครับที่ผู้นำคริสตจักรนะครับควรจะเข้ามาเรียนพระคัมภีร์ด้วยกันนะครับให้มาอุทิศตนถวายตัวในสัปดาห์ละ1วันดังนั้นกลุ่มที่2ที่ควรจะเรียนพระคัมภีร์คือหัวหน้าฝ่ายต่างๆนะครับที่เราจำเป็นต้องเอาใจใส่ในการดูแลอภิบาลในกลุ่มของเราในฝ่ายของเราเมื่อเรามีความเข้าใจพระวจนะคำของพระเจ้าอย่างถูกต้องแล้วนะครับผมเชื่อว่าพี่น้องจะสามารถนำพาฝ่ายของเราให้มีความรู้ความเข้าใจในพระวจนะคำของพระเจ้าเช่นเดียวกันเอเมนไหมครับอย่างกลุ่มที่3ที่ควรจะ เรียนพระวจนะคำของพระเจ้าในคริสตจักรของเราก็คือ พี่เลี้ยงนะครับพี่เลี้ยงที่เราต้องเลี้ยงดูน้องเลี้ยงของเราพี่น้องครับเราอยากเห็นคริสตจักรของเราไม่ใช่แค่มีผู้เชื่อในจำนวนมากในด้านปริมาณเท่านั้นแต่เราอยากจะมีผู้เชื่อที่มีคุณภาพเอเมนไหมครับพี่น้องครับการที่จะมี น้องเลี้ยงที่จะเติบโตขึ้นมาเหมือนกับเราหรือน้องเลี้ยงจะเติบโตขึ้นอย่างมีประสิทธิภาพได้แล้วก็เข้าใจพระวจนะคำของพระเจ้าอย่างถูกต้องพี่เลี้ยงเป็นกลุ่มแรกเลยครับที่เราจำเป็นต้องเรียนรู้เข้าใจเพื่อจะสามารถสอนและก็ดูแลน้องเลี้ยงของเราตามความเชื่อที่ถูกต้องบนหลักคำสอนของพระวจนะคำของพระเจ้าได้พี่น้องครับแล้วก็พี่น้องครับคนที่สนใจนะครับบุคคลที่สนใจ นะครับสามารถเข้ามาเรียนพระวจนะคำของพระเจ้าได้แม้ว่าท่านไม่ได้อยู่ในตำแหน่งผู้นำคริสตจักรแม้ว่าท่านไม่ได้เป็นหัวหน้าฝ่ายหรือว่าหัวหน้าเขตหรือแม้แต่หัวหน้ากลุ่มต่างๆแม้ท่านไม่ได้เป็นพี่เลี้ยงพี่น้องครับการศึกษาพระวจนะคำของพระเจ้าเป็นสิ่งจำเป็นเพราะในพระธรรมกิจการบทที่2ข้อที่41เป็นต้นไปได้พูดถึงว่ากลุ่มผู้เชื่อกลุ่มแรกที่เขาได้ต้อนรับพระเยซูคริสต์ผ่านการประกาศของเปโตรนั้นพวกเขาได้อุทิศตนถวาย ตัวเองนะครับในการศึกษาพระวจนะคำของพระเจ้าเป็นประจำทุกวันพี่น้องครับนี่คือเป็นเหตุให้พวกเขามีความเชื่อมั่นคงเป็นเหตุให้คริสตจักรยุคแรกเติบโตขึ้นเข้มแข็งขึ้นจนให้ผลของการเติบโตของคริสตจักรมาสู่ชีวิตของเราพี่น้องครับผมเชื่อว่าการศึกษาพระวจนะคำของพระเจ้าอย่างเป็นระบบจะช่วยให้พี่น้องสามารถเข้าใจพระวจนะคำของพระเจ้าและสามารถที่จะช่วยพี่น้องของเราในยุคต่อๆไปผู้เชื่อใหม่ที่จะเข้ามาในคริสตจักรให้เติบโตขึ้นในพระวจนะของพระเจ้าเช่นเดียวกันหวังว่าพี่น้องจะมาร่วมใจกันแล้วก็อุทิศตนเองในการเข้ามาศึกษาพระวจนะคำของพระเจ้าแม้ว่าเรานะครับกำลังเปิดคอร์สใหม่แต่พี่น้องสามารถที่จะเข้ามาเรียนได้ถึงแม้ว่าไม่ได้เรียนตั้งแต่เริ่มแรกแต่ว่าเรายินดีที่จะเปิดให้ท่านเข้ามามีส่วนในการรับใช้พระเจ้าในการเรียนพระวจนะคำของพระเจ้าครับขอพระเจ้าอวยพรครับ